โปรตีนเกษตรคืออะไร โปรตีนพระเจ้า เป็นโปรตีนที่ช่วยให้คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะ ไม่จำเป็นต้องแค่คนกินเจกินมังอะไรพวกนี้นะ เป็นโปรตีนจากพืชที่ให้โปรตีนสูงมาก เพราะว่าโปรตีนเกษตร หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยให้โปรตีนสูงถึงเกือบเกือบห้าสิบ กรัมเลยอ่ะ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก กรัมอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นปริมาณโปรตีนที่สูงมาก ในขณะที่ราคาก็ไม่แพงด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเลยถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเราเห็นเป็นชิ้นๆก้อนๆอะไรแบบนั้นเนาะ หรือแม้กระทั่งอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปในหมี่กึ่งในอะไรแบบเนี้ยก็มีการแอบใส่โปรตีนเกษตรที่เป็นแบบชิ้นเล็กๆอะไรพวกนี้เข้าไปอยู่ด้วย ให้ความรู้สึกว่ามันทดแทนเนื้อสัตว์ได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณสถาบันค้นคว้าและพัฒนาอาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่คิดค้นอันนี้ขึ้นมา โปรตีนเกษตรมีอยู่ในบ้านเรามาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วคิดดู มันช่วยให้เราไม่กินเนื้อสัตว์แต่ไม่ขาดโปรตีน เพียงแค่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าโปรตีนเกษตรเนี่ยให้แคลอรี่สูงมากเช่นเดียวกัน แต่ละมื้อก็ต้องคำนวณก่อนนะครับว่าเรารับแคลอรี่ได้เท่าไหร่ อย่ากินเกินปริมาณแคลอรี่ที่เรารับได้ต่อวันละกันนะครับ